สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel เนาะค่ะ มื้อนี้รถบัสก็สิมาผัดบล็อคโคลีค่ะ บล็อคโคลีสดๆ จากสวนเฮาเด้อค่ะ ปลอดสารเนาะค่ะ มาผัดใส่หมูค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ รถบัสก็เตรียมอุปกรณ์ในเครื่องปรุงไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปเริ่มผัดกันเลยเนาะค่ะ อันดับแรกตั้งกระทะเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำมันลงไปเลยเนาะค่ะ บ่ใส่หลายเนาะค่ะ เฮาใส่เป็นควัน เป็นฟืนเนาะค่ะ เตาฟืนเนาะค่ะ มันเลยเป็นควันเนาะค่ะ เฮาสิบ่ใส่กระเทียมกับอันนี้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยกินนำเนาะค่ะ น้ำมันเดือดแล้วเฮาก็เอาหมูลงเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหมูติดมันเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เจียวๆ ให้น้ำมันที่อยู่ในหมูมันออกอีกจักหน่อยเนาะค่ะ เฮาจั่งไปผัดใส่บล็อคโคลีเนาะค่ะพี่น้อง หมูได้ที่แล้วเฮาก็มาปรุงเลยเนาะค่ะ เฮาก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่รสดีพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ปรุงแล้วแต่เฮามักรสใดเนาะค่ะ รถบัสอาจสิใส่เครื่องปรุงหลายจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาผัดหลายเนาะค่ะ เฮือนเฮาเป็นครอบครัวใหญ่เนาะค่ะ คนๆ ให้มันเข้ากันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พอดีตรงนี้หลอดไฟมันขาดเนาะค่ะพี่น้อง เลยบ่ได้เปิดไฟเนาะค่ะ ก็อาจจะบ่ชัดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ เนื้อหมูเฮาได้ที่แล้ว เฮาก็ใส่บล็อคโคลีลงไปผัดต่อเลยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาอาจจะบ่ได้ผัดพริกกับกระเทียมก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยกินนำเนาะค่ะ ลูกอาจจะกินนำเนาะค่ะ เฮาก็ผัดเทื่อเดียวไปเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาใส่พริกกับกระเทียมผัดอีกทีหลังเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเอาหัวไฟมาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มันเริ่มมืดแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ใส่ซอสหอยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าบรอกโคลีสุกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง กำลังหอมๆ เลยค่ะ กินกับข้าวฮ้อนๆ เนาะค่ะ พอดีกำลังหุงข้าวเจ้าฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง บรอกโคลีเฮาก็ต้นที่ถ่ายลง EP ก่อนนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ต้นเดียวก็ได้บักหลายหนึ่งค่ะ ผักปลอดสารพิษเนาะค่ะ เฮาปลูกกินเองเนาะค่ะ พอได้ผักสุกแล้ว ผักสุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาน้ำใส่ลงจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ตักไว้ให้ลูกสาวเฮาแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิเอาพริกลงทีหลังเนาะค่ะพี่น้อง รอมันเดือด เฮาก็ตักไปกินได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง มันเดือดแล้วค่ะพี่น้อง กับข้าวเฮาก็สุกแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิตักไปกินกับข้าวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรอกโคลีค่ะ สดๆ เลยค่ะ บ่ได้เข้าครัวหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ลูกบ่สำบายเนาะค่ะ โอ้ย หอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ผัดบรอกโคลีใส่หมูเฮาก็แล้วแล้วเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่จั่งมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จ้า
กดติดตามได้ที่ช่องรถบัส Channel จ้า สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ